สวรรค์ของพระศรีอริยเมตไตรยบนโลกมนุษย์ เมื่อต้นเดือนเมษายน ฉันได้ไปบรรยายเรื่อง แดนพุทธเกษตรของพระศรีอริยเมตไตรย ที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง หงถงฝู่ ใจความสำคัญคือการเล่าเรื่องพระศรีอริยเมตไตรยโพธิสัตว์ ที่จะมา รวมธรรมทั้งสามยุคให้สำเร็จในยุคสุดท้ายนี้ ซึ่งเป็นเหมือนหลักประกันใหญ่ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มอบไว้ให้เหล่าสรรพสัตว์ในยุคเสื่อมถอยนี้ ได้มีที่พึ่งคือ แดนบริสุทธิ์ของพระศรีอริยเมตไตรย การปฏิบัติธรรมตามแนวทางพระศรีอริยเมตไตรยนี้ เป็นวิธีที่ออกแรงน้อย แต่เห็นผลเร็วและกว้างขวาง มีจุดเด่นคือ แม้เป็นปุถุชนคนธรรมดา ก็สามารถบรรลุธรรมชั้นสูงสุดได้ ไม่ต้องบำเพ็ญฌานสมาธิ ไม่ต้องตัดกิเลสทั้งปวง สามารถนำบาปกรรมติดตัวไปเกิดในแดนสุขาวดีของพระศรีอริยเมตไตรยได้ เมื่อไปเกิดแล้วจะได้ฟังธรรม และจะไม่หวนกลับไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดอีก ใครที่ทำผิดศีลข้อห้าม หรือทำกรรมชั่วไว้มากมาย เพียงแค่ได้ยินพระนามอันยิ่งใหญ่เมตตาของพระศรีอริยเมตไตรย หากสำนึกผิดอย่างจริงใจ บาปกรรมเหล่านั้นก็จะหมดสิ้นไปอย่างรวดเร็ว ในอนาคตเมื่อได้มาเกิดพร้อมกับพระศรีอริยเมตไตรย ก็จะได้เห็นพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมและบรรลุธรรมอย่างแน่นอน ฉันยังเล่าถึงเรื่องความอลังการของแดนบริสุทธิ์ดุสิตของพระศรีอริยเมตไตรยตามที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ในพระสูตร เมื่อเหล่าเทวดาได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้ว มงกุฎแก้วเหล่านั้นก็จะกลายเป็นวิมานแก้ว500,000 ล้านหลัง วิมานแต่ละหลังมีกำแพง7ชั้น กำแพงแต่ละชั้นสร้างด้วยอัญมณี7ชนิด อัญมณีแต่ละเม็ดเปล่งรัศมี500,000 ล้านดวง แต่ละรัศมีมีดอกบัว500,000 ล้านดอก แต่ละดอกบัวเนรมิตเป็นต้นไม้แก้ว7ชนิด500,000 ล้านต้น ใบไม้แต่ละใบมีสีแก้ว500,000 ล้านสี แต่ละสีมีแสงทองคำชมพูนุช500,000 ล้านแสง ในแต่ละแสงทองคำชมพูนุชมีเทพธิดา500,000 ล้านองค์ นี่คือคำบรรยายถึงแดนดุสิตของท่าน